สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ผมไม่เคยทำคลิปในช่วงนี้เลยนะครับแต่วันนี้คืนนี้นะครับก็จำเป็นจะต้องทำนะครับ เพราะว่า ผมก็นั่งฟังคลิปช่องอื่นเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็น ผู้สื่อข่าวหรือว่าเป็น เพื่อนๆน้องๆนะครับที่ทำ YouTube เกี่ยวกับฟุตบอลไทยผมเชื่อนะครับว่าช่อง YouTube ฟุตบอลไทยทุกช่องเนี่ย มีความรักต่อช้างศึก นะครับต้องการที่จะเสนอข่าวแล้วก็ ทำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับทีมชาติไทยของเรา นะครับก็เป็นในแนวเดียวกันแหละครับ คือคำพูดคำวิจารณ์เนี่ย เราต้องเข้าใจว่า เรามีหน้าที่ในการวิจารณ์ผมจะเล่าอะไรให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่งนะครับว่าการวิจารณ์แบบตรงไปตรงมาเนี่ย มันจะทำให้นะครับเพื่อนๆบางคนที่มองดูฟุตบอลแล้วมันมีความรู้สึกผิดปกติอะไรไปบางอย่างเนี่ย เกิดปลดล็อกและรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามีสปิริตมีน้ำใจการฟังการวิจารณ์เนี่ย พอเราปลดล็อกเสร็จพอเราเข้าใจเสร็จมันก็จะจบครับ นี่คือประโยชน์ของการฟังบทวิจารณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีบทวิจารณ์เนี่ย ถ้าเราพูดไปเลยเกี่ยวกับ passion เป็นครอบครัวฟุตบอลว่าเราจะบวกอย่างเดียวเลยเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ค้างคาใจ และนะครับมุมมองที่มองมายังช่องผมเนี่ยจะมองว่าผมอวยอย่างเดียวเลย แต่คำวิจารณ์ของเรานะครับ มันจะต้องไม่มีการเสี้ยมนะ แล้วมันต้องจบตรงจุดนั้นจบเดี๋ยวนั้นเลย โดยไขข้อกระจ่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเองนะครับเกี่ยวกับคลิปวิจารณ์ มันจะต้องไม่มีส่วนปนของคำว่าบูลลี่ ต่อว่าแบบไร้เหตุผล และมันจะต้องไม่เป็นส่วนที่มาเสี้ยมเพื่อให้เกิดความแตกแยกหรือทำให้เกิดปัญหาในทีมชาติไทย จุดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ นะครับการวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์เนี่ยมันจะทำให้ ผู้ที่เกิดความคับข้องใจเนี่ยอย่างผมก็เหมือนกันครับ เวลาผมเกิดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเนื้อหาสาระของบางเรื่องที่ผมกำลังติดตามอยู่เนี่ยผมเกิดข้อกังขา นะครับเมื่อผมฟังบทวิจารณ์แล้วผมจะได้อะไรหลายอย่างเลยแล้วหน้าที่ของผู้วิจารณ์เนี่ยพอจบ บทวิจารณ์เขาแล้วเนี่ย ก็เข้าสู่โหมดในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ต่อไปก็คือครอบครัวฟุตบอลไทย ตรงจุดนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่นะครับมีหน้าที่ในการมองแล้วก็วิจารณ์เนี่ยไม่ยอมทำหน้าที่เนี่ย นั่นแหละครับเขาเรียกว่า คือการอวยอย่างเดียว นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะบท คลิปนี้เนี่ยปกติแล้วผมจะไม่ทำคลิปซ้ำนะตอนกลางคืน แต่คลิปนี้อยากจะมาอธิบายเพราะว่าผมดูช่องน้องๆนะครับที่ทำ YouTube เขาก็ออกมาทำคลิปซ้อนเหมือนกัน นะครับทุกคนแคร์ช้างศึกหมดเลย นะครับอยากจะให้กำลังใจอิชิให้กำลังใจนักเตะทุกคน เพียงแต่ว่าเราต้องรับคำวิจารณ์ได้ณจุดนี้นะครับเป็นสิ่งที่พูด ไม่ได้หวังว่าจะให้ทางทีมหรือโค้ชมาเข้าใจ แต่ต้องการปลดล็อกอะไรบางสิ่งบางอย่างสำหรับคนที่ชมฟุตบอลว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะผิดปกติไป เราต้องยอมรับนะว่าในแมตช์ที่ก่อนหน้านี้นะที่เราเจอกับติมอร์กับแมตช์นี้ที่เราลงแข่งขันเนี่ย ทีมเราเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันเยอะพอสมควร จุดนี้นะครับ ถ้าจะพูดกันแบบวิเคราะห์นะ ดีๆแล้วเนี่ย เท่าที่ผมมองดูนะ action ของมาซาดะอิชิ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะต้องบินไปสิงคโปร์ และทีมชาติสิงคโปร์เนี่ยผมถือว่าเป็นทีมที่มีมาตรฐานดีสุดเนื้อผมว่าดีกว่ามาเลนะ ถ้าที่ผมดูการแข่งขันมา2แมตช์เนี่ย สิงคโปร์อยู่ในมาตรฐานที่ดีกว่ามาเลตอนนี้ ในหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องโค้ชเรื่องนักเตะ แล้วก็เรื่อง passion ต่างๆ การรวมทีมเขาแน่นกว่ามาเล ดังนั้นแมตช์ที่จะไปเจอกับสิงคโปร์เราออกนอกบ้านด้วย ไปเยือนเขาด้วยเนี่ยจึงเป็นแมตช์ที่สำคัญมาก ดังนั้นก็เป็นไปได้ครับ คือถ้าเกิดเราไปนั่งอยู่ในตำแหน่งของอิชิมันลำบากเหลือเกินในการจัดตัวผู้เล่นลงในวันนี้ แต่นะครับผมก็ มีเพื่อนคนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่า อิชิ นะครับเซนเซอิชิเนี่ยเขามีความเชื่อมั่นในนักเตะอย่างมากเลย ก็เหมือนกับเราเนี่ย มีอะไรบางอย่างที่โค้ชเนี่ยเขาเชื่อมั่น ให้โอกาสเรานะครับถึงแม้ว่าจะโดนวิพากษ์วิจารณ์ก็ให้โอกาสเราแล้วให้โอกาสเราอีก ดังนั้นนะครับ ตัวนักเตะเองเนี่ยต้องรีบทำความเข้าใจในตัวโค้ชว่า ท่านนะมีของดีที่โค้ชเขามองเห็น ท่านจะต้องรีดศักยภาพของท่านในโอกาสติดทีมชาติไทยออกมาให้เร็วที่สุด ซึ่งผมเชื่อว่าน้องๆกลุ่มนี้นะเขามีความสามารถพิเศษในตัวเขาเอง นะครับบางครั้งบทวิจารณ์และ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย อิชิเนี่ยเขาต้องยอมเจ็บปวดทุกอย่างในการรับคำวิจารณ์ต่างๆ หรือ คำวิจารณ์สร้างสรรค์ผมเชื่อว่าคนญี่ปุ่นหรือว่าคนที่เขาพัฒนาแล้วเขารับได้ นะครับแต่คำกลด่าหรือการใช้อารมณ์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่มี จุดที่มันเป็นประโยชน์นะครับตัวนี้ผมไม่พูดถึงนะ ดังนั้นนะครับน้องๆนะครับที่เป็นนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยที่ได้รับโอกาสเนี่ย จะเห็นเสมอครับว่ามีคำพูดว่าเมื่อได้รับโอกาสจะต้องใช้โอกาสตัวนี้เนี่ยสร้างผลงานให้ดีที่สุด สมกับที่โค้ชเขาไว้วางใจ จุดนี้ผมเชื่อมั่นว่านักเตะของเราจะต้องทำผลงาน ให้สมกับที่ติดทีมชาติไทยแน่นอนครับ เพียงแต่ว่านะครับ ระยะเวลานะ บรรยากาศในการลงแข่งขันในนามทีมชาติมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้เวลาพอสมควร ดังนั้นเราต้อง รอจังหวะและโอกาส แต่ผมเห็นความกล้าเสี่ยงของอิชิในการลงตัวผู้เล่นเนี่ย และอิชิไม่ทำครั้งนี้ครั้งแรกครับ เขาทำมาหลายครั้งแล้ว เพื่อจุดประสงค์เป้าหมายข้างหน้า เช่น การที่จะไปพบกับสิงคโปร์เขาจำเป็นจะต้อง drop ตัวผู้เล่นบางตัวไว้ แล้วก็เอาตัวผู้เล่นนะครับที่ลงไปแล้วคิดว่าจะไม่เสียหายเนี่ยลงไปแทน มันอยู่ที่ว่าฝีเท้านักเตะคนนั้นนักเตะคนนั้นจะเข้าใจหรือไม่ว่าทำไมโค้ชเขาถึงส่งให้ลง มันก็อยู่ที่นักเตะคนนั้นแล้วล่ะครับ ว่าเขาจะ ใช้ โอกาสนี้นะในการสร้างผลงานได้ขนาดไหน นะครับในการที่จะแสดงฝีเท้าในนามทีมชาติไทย ที่โค้ชให้โอกาส แล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งครับ ประเด็นระยะยาวคือ ตอนนี้นะ ถือว่าทีมชาติไทยเราเนี่ย ชุดทีมที่มีเจชนาธิป นะครับ ชุดทีมที่เรามีโกอุ้มเจชนาธิปก็ยอดเยี่ยม ชุดทีมที่เราไปแข่ง LP Bank Cup กับเตะกับติมอร์นะ ผมจะพูดว่า 4 ประสาน 3 ประสานแดนหน้า มีเพื่อนบอกว่าไวเดเชอร์ยังเล่นไม่ดีจริงครับ แต่เวลามารวมเข้ากับสุพนัทกับแพทริกกุตับสันแล้ว มันเกิดผลงานที่ยอดเยี่ยมครับ ยกตัวอย่างเช่นไวเดเชอร์ลงเล่นตอนที่เราไปแข่งกับเวียดนาม ร่วมกับแพทริกร่วมกับสุพนัทนะครับ ฟังเหตุผลให้ดีนะ ถึงไวเดเชอร์เองในส่วนตัวเขาเล่นคนเดียว ถ้าไม่มีแพทริกกับสุพนัทเขาก็ไม่รู้จะร่วมเล่นกับใคร เขาอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า passion ของนักเตะเหล่านี้เหมือนเคมีมันตรงกันน่ะ มันทำให้เราชนะเวียดนามอย่างสนุกเลย เล่นลื่นไหลมาก และเราถล่มติมอร์เมื่อวานก่อนเนี่ยนะครับ เมื่อ 4-5 วันก่อนเนี่ย นะครับนัดที่แล้วเนี่ย แพทริกกูตาฟสันนะครับ สุพนัทเหมือนตาวิลเลียมไวเดเชอร์ครับ เรามีเบนเดวิด และตามมาด้วยเสกสรรราตรีเราจะเห็นได้ว่า gen นี้เขาเล่นด้วยกันลื่นไหลมาก ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมพูดเพื่อจะให้เรามองเห็นว่านี่ก็อีกชุดหนึ่งที่เราเล่นดี นอกจากชุดที่เรามีเจชนาธิปมีโกอุ้มนะครับ เราก็มีชุดนี้อีกที่เล่นดี มันจะหลายบรรยากาศครับ ตอนนี้อิชิยังคิดว่ามันยังไม่พอ ที่จะไป ในระดับเอเชียหรือระดับโลก ไปบอลโลกเนี่ย เราจะต้องเพิ่มความเข้มข้นเข้าอีก เรามีปัญหาด้านซ้ายใช่ไหม ทำไงถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยโค้ชเขามีวิธีคิดของเขาแล้วครับณเวลานี้เนี่ยการที่จะบินไปสิงคโปร์วันพรุ่งนี้เขาต้องรับผิดชอบแมตช์ที่เจอกับสิงคโปร์ ในการไปเยือนด้วย ดังนั้นการจัดตัวผู้เล่นจึงเป็นการจัดตัวที่ค่อนข้างที่จะเกินความคาดหมายของเรา แต่ผลการแข่งขันออกมาเราชนะแล้วครับ แล้วเราก็เข้ารอบแล้วนะ คลิปนี้ผมอยากจะบอกแบบนี้ คลิปที่แล้วผมวิจารณ์เพื่อจะให้ท่านมองเห็น ว่าสิ่งที่ผมมองเห็นจริงๆเป็นอย่างไรและมันเกิดอะไรขึ้น พอเรามองเห็นแล้วเราจะมีความเข้าใจในทีมเรามากขึ้น นะครับพอมีความเข้าใจแล้ว เราจะสามารถเดินทางต่อไปได้ด้วยความเข้าใจตรงนี้มันจะปลดล็อกนะครับมิติบวกคือมิติแห่งความเข้าใจครับ มิติบวกคือมิติแห่งความเข้าใจและส่งกำลังใจให้กัน นะครับไม่บูลลี่ ไม่ต่อว่า ไม่ทำลายครับ จุดนี้ต่างหากครับคือจุดที่สำคัญที่สุด ร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยต่อไปครับวันพรุ่งนี้ มีแมตช์ที่สนุกมากอีกแมตช์หนึ่ง พรุ่งนี้ลืมไม่ได้ครับ 2 ทุ่มตรงทีมชาติเวียดนามเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติอินโดนีเซีย และตอนนี้นะครับช่องผมนะครับ ขอความกรุณาครับ คือ เรื่องการคอมเมนต์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับขอให้เป็นเรื่องสร้างสรรค์ การต่อว่าด่าทอหรือว่าการพูดอะไรที่เสียดสีเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมวิจารณ์กับการเสียดสีด่าทอมันคนละเรื่องนะครับ ท่านต้องแยกให้ออก นะครับเราจะได้เห็นแง่มุมต่างๆนะครับถ้าผมไม่วิจารณ์ท่านจะรู้หรือครับว่าแนวรุกแนวประสานเราคืออะไร นะครับถ้าผมไม่วิจารณ์ท่านจะทราบหรือครับบางท่านจะทราบหรือครับว่า แนว แดนรับของเราเนี่ย ตัวหลักตัวยืนของเรามันสำคัญอย่างไร และนักเตะตัวใหม่นักเตะอายุน้อยกับอายุมากมันต่างกันอย่างไรท่านจะรู้หรือครับ เมื่อผมพูดไปแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะอาจจะยังไม่ทราบเนี่ยจะได้รับประโยชน์ในการวิจารณ์ของผม ส่วนเพื่อนๆที่เข้าใจแล้วก็ต้องกราบขออภัยครับท่านก็ต้องเผื่อให้คนที่เขายังไม่เข้าใจได้ฟังด้วยนะครับ เราไปร่วมกันครับครอบครัวฟุตบอลหนักแน่นเดินทางไปร่วมกัน สิ่งที่เกิดขึ้นเราเกิด นะครับบรรยากาศแบบนี้มาหลายครั้งแล้วและทุกครั้งทีมไทยเราก็กำชัยชนะและทำผลงานได้ดีตลอดมา ทุกอย่างนะครับเราตำหนิติเตียนเพื่อสร้างสรรค์และเพื่อจะให้มันเกิดสิ่งที่ดีขึ้น การเดินทางต่อไปนะครับผมเชื่อนะการเจอกับสิงคโปร์เนี่ย กับเจอกับกัมพูชา2แมตช์ เราเพียงเสมอแมตช์หนึ่งหรือชนะแมตช์หนึ่งเราก็เข้ารอบแล้วแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยปรารถนาอยากให้เราชนะทั้ง2แมตช์ แน่นอนครับโอกาสที่เราจะชนะสิงคโปร์และกัมพูชามีแน่นอนครับถ้าเราร่วมใจให้กำลังใจทีมไทยเราอย่างเต็มที่ต่อไปครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบาน เขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเมียข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข้อยทีมชาติลาว อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์ ຄືດອກງາມໃໝ່ ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึกทีมสปิริต ปราบไปทั่วทิศ จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ฮิตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬา มหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Page Clock Exo Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia. Hãy đi trước tôi, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt, đấu tranh Việt Nam. ຂ້ອຍແມ່ນທີມຊາດລາວ ຂ້ອຍມາແຂ່ງບັກບານ ເຂົາວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ຂ້ອຍຮູ້ວ່າຂ້ອຍຫຼິ້ນບໍ່ເກັ່ງ ແຕ່ຂ້ອຍຊິເອົາຊະນະອ້າຍນ້ອງ ຂ້ອຍຊິພາທີມໄທໃຫຍ່ເຂົ້າສາໄປສຸດລຳນ້ຳໂຂງ. ຂ້ອຍຄືລາວ ຂ້ອຍແມ່ນລາວ ແມ່ນແລ້ວ ຂ້ອຍທີມຊາດລາວ. ອິຊິອິ ອິຊິອິ ไทยแลนด์ ຄືດອກງາມໃໝ່ ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกร ไทยแลนด์ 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 เราเครื่องศึกทีมสปิริต ปราบไปทั่วทิศ จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ฮิตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬา มหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky ASEAN Mitsubishi Electric Cup High Page Clock Exo Exciting, the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.